สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยครับผมกับสมชัยเรซซิ่งครับ ทั้งช่องเชิญว่ามอไซค์ครับ ตอนนี้ผมจะมารีวิวการ ถอดล้อหลัง เปลี่ยนยางของคลิก125หรือว่า PCX ครับ หรือว่ารถรุ่นไหนก็ได้ครับ ที่ว่ามันมีสวิงอาร์มครับ มันมี arm ครับ ได้ถอด arm ครับ ก็คือผมทำแบบนี้ครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะทำแบบนี้ ผมจะนอนลงเลยครับ หาอะไรมาลองหน่อย มันจะทำง่ายครับ มันจะได้ไม่ต้องก้ม ทำยากครับ นะครับ เราก็ลองไม่ให้ สีชุดสีมันโดนพื้นครับ เห็นไหมครับ ตัวไหนที่มันจะโดนพื้นเราก็ลองครับคือไม่ได้ยากอะไรครับ ไม่มีโดนครับ ไม่เสียหายครับ หายางรองหรือว่า กระดาษรองครับ มันก็จะไม่สีเขาก็จะไม่ได้ไม่เป็นรอยครับ แต่การที่ทำง่ายก็คือเราครับช่างจะทำง่ายขึ้น ในกรณีที่ไม่มี stand นะครับ ไม่มี stand แบบศูนย์บริการเขาหรือว่าร้านใหญ่ๆครับ เราก็ทำแบบนี้ครับ ผมทำแบบนี้ครับ ก็นำมาแชร์ให้ เพื่อนๆ ที่เป็นช่างด้วยกันครับผม ก็ยังดีกว่าเราจะ ถอดเฉพาะ arm ตั้งขาคู่แล้วถอดเฉพาะ arm แล้วก็งัดท่อครับ บางทีมันก็ทำให้ท่อ คอท่อมันบิดเบี้ยวไปครับ งัดท่อ แล้วก็เวลาใส่น็อตมันก็จะไม่ตรงครับ ใส่น็อตไอ้ขันสวิงอาร์มกับท่อครับ มันก็จะไม่ตรงกันครับ ก็จะทำยากครับ อย่างนี้ง่ายกว่าครับ คือทำง่ายแล้วก็รถก็ไม่เสียหายครับ ใครที่จะ นำไปเลียนแบบ ไปใช้เหมือนผมก็ไม่ว่ากันครับ ผมจะไม่ทำก็แล้วแต่ครับผมเพราะว่า อย่างว่าครับช่างแต่ละคนมันทำไม่เหมือนกันครับ การทำงานทำไม่เหมือนกัน บางทีก็ ทำยากบางทีก็ทำง่ายครับทำเหมือนกันแต่ทำยากหรือว่าทำง่ายแค่นั้นเองครับ แต่ผมทำแบบนี้ผมรู้สึกว่าผมทำง่ายกว่าครับ ตั้งขาคู่แล้วก็ตั้งก้มขันน็อตท่อเงี้ยครับ ถอดท่อหรือว่าไม่ถอดนะครับ ผมว่ามันเสี่ยงครับ มันเสี่ยงที่จะทำให้รูน็อตหนุนรูน็อตเนี่ยครับไม่ตรงกับสวิงอาร์มครับ ถ้าเรางัด เพราะว่าคอท่อมันเล็กครับ งัดไปแล้วมันก็บิดครับ พอกลับมาขันใส่เอารูไม่ตรงแล้วครับ จะเป็นแบบนั้นครับผม คราวนี้ก็ผมถอดเรียบร้อยครับคราวนี้ผมก็จะประกอบครับ ขอดูว่ามันจะง่ายกว่าครับ จะรับชมครับ คือผมเน้นความง่ายครับ ง่ายครับ คือไม่ทำแล้วก็รถลูกค้าไม่เสียหายเลยครับ นะครับ ก็คอยระวังไม่ให้รถลูกค้าเสียหายครับ มันก็จะง่ายกว่าครับ ถ้าเราตั้งขาคู่แล้ว ปัญหามันก็คือเราต้องก้มทำ ต้องก้มลงทำแล้วก็ ก้มลงใส่ท่อครับ ขันท่อเนี่ยครับ แต่คันนี้ก็ล่างไม่มีมาครับ ไม่รู้มันหายไปไหน น็อตสปริงอาร์มตัวล่างไม่มีมาครับคันนี้ ผมไปหาน็อตมาใส่ให้เขาก่อน เอานี้ก็ใส่ท่อครับนะครับ เวลาใส่ท่อมันก็จะง่ายขึ้นครับ เราก็ไม่ต้องก้มครับ เราก็ไม่ต้องก้มครับนะครับ ใส่ง่ายกว่ากันครับ น็อตก็จะตรงครับ ถ้าเราไม่ถอดท่อ เวลาเรางัดเนี่ยน็อตมันก็ จะทำให้ พอท่อมันบิดมันเสียรูปครับ แล้วมันก็จะทำให้ น็อตเนี่ยไม่ตรงครับ นะครับ มันก็จะง่ายกว่าครับ คือยังไงก็ มันง่ายกว่า เราไม่ถอดท่อแน่นอนครับแน่นอนลงแน่นอนครับ อันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ ครับ เป็นสิ่งที่ผมทำเป็นประจำครับ แต่ช่างคนอื่นก็ ไม่ทำ เห็นว่าไม่เหมาะสมไม่ดีก็ไม่ว่ากันครับผม มันสุด การทำงานของใครของมันมันไม่เหมือนกันครับ ก็ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ เราก็อย่าลืมขัน เบรกหลังให้ลูกค้าด้วยครับผม ใครที่เห็นว่า คลิปนี้โอเคดีมีประโยชน์ก็ ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ใครที่เห็นว่า ทำให้รถลูกค้าเสียหายก็ไม่เป็นไรครับผม แต่สำหรับผม ไม่เสียหายแน่นอนแน่นอนครับ ที่ผมทำมาก็ลูกค้าก็ว่าดีเนาะ ไม่ต้องทำลูกค้าบางคนเขานั่งเฝ้า เขาก็บอกว่า ดีเนาะไม่ต้องก้มไม่เมื่อย แล้วเร็วด้วยเขาก็ว่าอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ